สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม มาพบกับช่องเลขนาคราชนะครับ คลิปนี้เป็นคลิป สรุป ผลฮานอยนะครับฮานอยรวมของวันที่ 17 ตุลาคม 2567 ครับ แล้วก็เป็นการปล่อยต่องวดของวันที่ 18 ตุลาคม 2567 ครับผม นะครับ ก่อนที่เราจะไปดูตัวเลขผลสรุปกันเราก็มาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์ โปรดกดแชร์ โปรดกดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราช ในช่องทางเดียวครับผม ในช่องทาง YouTube ขอ FC ทุกท่านที่เข้ามาชม มากดไลค์ มากดแชร์ มากดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราชนั้น ขอ FC ท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีโชค มีลาภ มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือ อย่าเจ็บ อย่าจน อย่าต่ำกว่าคน อย่าจนกว่าใครเขาครับ รวย รวย รวยทุกท่านครับผม มาดูตัวเลขกันเลยนะครับ เลขนาคราชฮานอยรวมวันที่ 17 ตุลาคม 2567 เลขนาคราชวางรูดไว้ 3 4 5 ตัววินคือ 3 4 5 6 7 8 นะครับ มาดูครับผม นะครับ ตัวใดเข้าบ้างนะครับ หลุดบ้าง น่าติดตามหรือเปล่านะครับผม นะครับ มาดูกันเลยครับ ฮานอยเฉพาะกิจผลที่ออก 13688 นะครับ เข้าไปที่ รูด 3 บน เข้าไปที่รูด 6 บน เข้าไปที่คู่เจาะ 36 บน นะครับ เข้ารูด 8 นะครับ บน ล่างๆนะครับ ครับผม 5 เด้งนะครับผม นะครับ กาชาดครับผมผลที่ออก 01449 นะครับ เข้าไปที่รูด 4 บนครับ เข้าไปที่รูด 4 ล่างครับ นะครับผม 2 เด้งนะครับผม พิเศษครับผมผลที่ออก 78730 เข้าไปที่รูด 8 บน เข้าไปที่รูด 7 บน เข้าคู่เจาะ 87 บน เข้ารูด 3 ล่าง นะครับ ได้ 4 เด้งนะครับผม ปกติครับผลที่ออก 10950 เข้าไปที่รูด5เข้าไปที่รูด5ครับผม นะครับ ได้1เด้งนะครับ VIP ครับผมผลที่ออก36143เข้าไปที่รูด3ล่าง เข้าไปที่รูด4ล่างเข้าไปที่รูด3ล่าง เข้าไปที่คู่เจาะ43ล่าง ได้3เด้งนะครับผมนะครับ เรามาเช็คกันเลยนะครับผม เข้ารูด3กี่ครั้งครับ1 2 3นะครับ เข้ารูด4 1 2 3นะครับผม3ครั้ง เข้ารูด5 1ครั้งนะครับผม เท่ากับนะครับตัวรูดเข้าไปทั้งหมด นะครับ7ครั้งนะครับตัวรูด นะครับผม ก็ยังเข้าต่อเนื่องนะครับผมยังพอมีค่ากับข้าวค่าอาหารนะครับค่าขนมนมเนยนะครับ โดยไม่ต้องควักทุนเก่า สรุปครับผม ฮานอยนะครับผม เข้าตัวเจาะ3คู่นะครับ เข้าเฉพาะกิจ36บน เข้าฮานอยพิเศษ87บน เข้าฮานอย VIP 43ล่างครับผม นะครับ มาดูต่อครับเลขรัฐปล่อยอะไรไว้ให้นะครับผม เลข นาคราช ฮานอยรวมวันที่18นะครับผม18 ตค 67วางรูดไว้นะครับผม วางรูดไว้2 3 4ครับผม คู่วินครับ คู่วินเลขรหัสวางไว้นะครับผม5 6 7ครับผม2 3 4 5 6 7นะครับผม นะครับ เจาะครับผม2 3 2 4 25 26 27 34 35 36 37 67ครับ 45 46 47 56 57ครับผม เฉพาะกิจ กาชา พิเศษ ปกติ VIP ครับผม ต้องขออภัยนะครับที่ออกคลิปช้านะครับผมพอดีเลขคลาดนะครับผม นะครับ ไปภาวนาออกพรรษาครับผม นะครับเพราะเลขคลาดนะครับภาวนาเข้าพรรษา3 เดือนนะครับผม3 เดือน วันออกพรรษาก็เลยต้องไปภาวนาออกนะครับ เลขคลาดนะครับ บวชจิตนะครับผม3 เดือน ก็ขอนะครับผม บุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สร้างมานะครับ ก็ขอให้ FC นะครับ ที่อยู่ในกลุ่ม เล็กนครานะครับแล้วก็ FC ที่ชม นะครับใน YouTube นะครับมีผลได้เสวยผลบุญที่ข้าพเจ้าได้สร้างดีแล้วครับผม นะครับ ขอให้มีโชคมีลาภมีเงินมีทองใช้รวยๆทุกท่านนะครับผม สวัสดีครับ